อยากบอกคุณผู้ชมมากๆค่ะ ผืนนี้นะคะ ผืนจริงสวยกว่าในรูปมากมายเลยค่ะ เป็น ซิ่นตาล้อนะคะ ผ้าทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ภาพรวมนะคะเป็นสีน้ำตาล แต่สีน้ำตาลนี้มีความเหลือบสี ทองด้วยนะคะ หัวซิ่นนะคะ คุณลินเลือกใช้หัวซิ่นสีแดงโบราณค่ะ เพื่อให้เข้ากันกับบริเวณหัวและก็ท้ายซิ่น นี่ดูความเหลือบนะคะ ถ้าเราเดินนะคะ ผ้าผืนนี้จะมีความเหลือบเหลือบสีทองเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ภาพรวมแล้วจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ คาดแถบสีทองอ่อนๆ เป็นทองดอกบัวแบบนี้เลยค่ะ ให้ดูความเนียบของการทอนะคะ เชิงค่ะ เป็นเชิงทอฟืมใหญ่นะ ฟืมพิเศษเป็นเรียกลายนี้ว่าลายบัวไหลหมู่ค่ะ เป็นลายโบราณของจังหวัดสุโขทัยค่ะ ผ้าผ้าทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยเนี่ย สวยทนยาวนานคุ้มค่ามากๆค่ะ คุ้มราคาค่ะ ผืนนี้คุณลินเย็บถุงบุกาวแล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม เย็บติดกันไว้แล้วแบบนี้เลยค่ะ คุณสามารถแกะบริเวณนี้ได้นะคะ แล้วก็นำไปตัดสำเร็จรูปได้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชม แบบนี้เลยค่ะ นี่คือภาพรวมค่ะของผ้าซิ่นสีน้ำตาลนะคะ เชิงทองค่ะ อันนี้เนื้ออ่าเชิงอะค่ะทอมาจากด้ายหมักโคลนนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อผ้าไม่แข็งค่ะ ถึงแม้เราบุผ้ากาวแล้วเนี่ยยังคงความนุ่มของเนื้อผ้าอยู่ แล้วก็ผ้ามีมีความคงตัวนะคะ อยู่ทรงมากๆด้วยค่ะ ผืนนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจทักถามไถ่เข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ